ผมสุนทรลาภมูลนะครับ วิทยากรผู้สอนคลาส ไวน์นะครับของ THCL สำหรับนักเรียนไทย แล้วก็ Western Culinary นะครับแล้วก็นักเรียน Food and Beverage Service นะครับปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Marketing Director และ House Sommelier ของบริษัทนำเข้าและก็จัดจำหน่ายไวน์ครับนะครับประสบการณ์ก็เคยเข้าแข่งขันไวน์นะครับ Thailand Best Sommelier แล้วก็เข้า Finalist ของการแข่งขันในปี สองพันแปด และปี สองพันเก้า นะครับจากนั้นมาเนี่ยได้รับเลือกนะครับให้ไปตัดสินไวน์ของ เอฟ บี เอ ที นะครับซึ่งเป็นการประกวดไวน์ประจำปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วก็ได้มีโอกาสทำงานในตำแหน่ง Sommelier บนเรือสำราญ Oceania Cruise นะครับเป็น Sommelier คนไทยคนแรกนะครับที่ถูก recruit จากประเทศไทยตรงไปเป็น Sommelier ทีมของเรือสำราญนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานในโรงแรม Mandarin Oriental นะครับในตำแหน่ง Hotel Sommelier นะครับเป็นเวลา ห้า ปีนะครับคืออาชีพ Sommelier เนี่ยในสังคมไทยหรือในประเทศไทยเนี่ยมีช่องว่างหรือมีพื้นที่ให้กับอาชีพนี้ค่อนข้างเยอะนะครับในโรงแรม ไฟว์ Star หรือร้านอาหารมิชลินสตาร์ทุกที่นะครับต้องการ Sommelier เพื่อที่จะมาดูแลเรื่องของไวน์นะครับมาแนะนำไวน์มาเลือกไวน์ pairing ไวน์เข้ากับอาหาร ดูแลและ service ไวน์ตรงนี้นะครับเป็นที่ต้องการของผู้ประกอบการหรือร้านอาหารหรือโรงแรมอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำนะครับให้ทุกคนนะครับที่สนใจในเรื่องไวน์ลองเข้ามาฝึกและศึกษาความรู้เกี่ยวกับไวน์นะครับตำแหน่ง Sommelier นะครับเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ได้ priority ไม่ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ benefit เงินเดือนต่างๆ ถือว่าดีและค่อนข้างสูงมาก คือด้วยความที่อาชีพนี้นะครับมันเป็นอาชีพที่ต้องเรียนรู้หลาย ๆ อย่างประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ service ลักษณะของ skill พื้นฐานความมี sense อะไรบางอย่างที่เราต้องชิม และเราต้องดม เราต้องดูสีมองให้ขาดว่า Product หรือไวน์ที่เรากำลังเสิร์ฟอยู่นี้นะครับมี value ค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเข้ามาในอาชีพ Sommelier ได้เนี่ยอาจจะเป็นเริ่มจากความเป็น wine butler ก่อน แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็น junior Sommelier หลังจากนั้นประสบการณ์ที่มีมากขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะเป็น Head Sommelier หรือ Chief Sommelier หรือ Hotel Sommelier ได้ ถ้าเป็นถึงจุดนั้นแล้วก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะเป็น Sommelier ได้เนี่ยเราต้องผ่านการเรียนและการศึกษาใน Certificate ก่อนนะครับอย่างโรงเรียนที่นี่ก็จะเป็นโรงเรียนการสอน basic ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาฝึกและเข้ามาเรียนตรงนี้ก่อน เพราะว่าจะมีทั้ง knowledge ของ ไวน์ตั้งแต่ basic จนถึงขั้นกลาง แล้วเราก็จะมีลักษณะของการสอนเรื่องเกี่ยวกับ Service การบริการเกี่ยวกับไวน์เรื่องของ culture การเสิร์ฟ culture การ treat ไวน์ซึ่งตรงนี้มีความสำคัญต่ออาชีพที่จะต้องเป็น Sommelier ต่อไปในอนาคตครับ เราสามารถที่จะเอาความรู้นี้ต่อยอดไปทำงานต่างประเทศได้ทั่วโลก เพราะว่าพื้นฐานหรือความรู้หรือ skill นี้นะครับมันใช้ได้ทั่วโลกครับเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะไปได้ไกลอาชีพหนึ่งครับท่านไหนที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการเรียนรู้ไวน์นะครับสามารถที่จะมาเรียนแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะการประกอบอาชีพในอนาคตนะครับทั้งเรื่องของการ Food and Wine Pairing นะครับหรือเอาไปใช้ในประโยชน์ในการเข้าสังคมก็ได้นะครับซึ่งที่นี่เราก็สอนตั้งแต่ภูมิภาคต่างๆ พันธุ์องุ่นหรือการ service นะครับการใช้อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับไวน์ที่สำคัญนะครับเราก็จะมีการชิมไวน์และทำเวิร์กช็อปกันในคลาสด้วยนะครับผมว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สนุกมากครับ